และชุมชนเพื่อสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน เพื่อให้สามารถเรียนรู้ในการป้องกัน ดูแลตัวเองในยามวิกฤตโควิดระบาดในขณะนี้ เพราะไม่เพียงการตรวจหาเชื้อที่คนไทยจะต้องทำได้ด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ต้องดูแลรักษาตัวเองเมื่อได้รับเชื้อแล้วก็ตาม ชนทิชารอดกันภัย ทีมข่าวเจาะเนชั่นทีวี รายงาน
ครับขอบคุณคุณชนทิชารอดกันภัยด้วยนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้หลายคนบอกว่าโควิดโควิดโควิด
ค่ะ
เอานะก็ยังต้องอยู่กันไปครับทุกคนก็ต้องมีการปรับตัวเหมือนกันนะครับหรือบางคนเอ๊ะเคยไปเขาเรียกอะไรพักผ่อนหย่อนใจไปเดินห้างไปเดินเที่ยวไม่มีอ่ะแต่ก็ยังช็อปกันได้อยู่นะครับบางห้างเขาก็มีการปรับตัวไปทางออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ ค่ะ
ONESIAM ครับก็บอกว่าผนึกกำลังกัน3ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าเขานะครับคือสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ก็บอกว่าอยากจะตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าในทุกสถานการณ์ก็สอดคล้องแล้วก็สนับสนุนนโยบายรัฐด้วยในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็จะขอมอบความสะดวกกับเพิ่มความคุ้มค่าในการช็อปฮะเป็น 5 ช่องทางช็อปออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ทุกที่ทุกเวลาก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกสินค้าหลากหลายได้ครบทุกความต้องการนะครับแล้วเขามีบริการมีข้อเสนอพิเศษให้ด้วยเช่นพวกส่งฟรีอาจจะแจกเป็นสยาม
อืม
gift card นะฮะแล้วก็แจกโค้ดส่วนลดค่าอาหารใน หลากหลายช่องทาง
อืม
อย่างแรกคือ Call and Shop อันนี้ก็บอก Exclusive เลยสำหรับสมาชิก Wiscard แล้วก็ Platinum M Card นะครับโทร 0632057989 หรือว่า 0632057974 หรือว่าแอดไลน์นะครับ @call and shop ก็สามารถ ช็อปได้เลยผ่านโทรศัพท์ผ่านทางไลน์ได้ทุกแผนกตั้งแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารจนถึง Luxury Brand ครับแล้วบอกว่าช็อปครบ500ก็ส่งฟรีทั่วประเทศช็อปครบพันเนี่ยส่งฟรีในวันเดียวกันด้วยแต่ขอภายในรัศมี20กิโลเมตรเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง31กรกฎาคมนี้ อีกอันคือสยามพารากอน Luxury Chat and Shop ฮะก็เป็นพวกแบรนด์เนมระดับโลกจากรันเวย์เลยส่งถึงมือผ่าน Line @ONESIAM นะครับแล้วอีกอันคือเป็น Ultimate Chat and Shop อันนี้ก็บอกว่าแชทแล้วก็ช็อปง่ายๆสนุกด้วย
อืม
มีสินค้าหลากหลายแบรนด์ดังจากสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ก็จะเป็น @ONESIAM เหมือนกันนะครับเขาบอกมีดีลสุดพิเศษให้ 4 เป็น Click and Shop อันนี้คือช็อป 24 ชั่วโมงทุกที่ทุกเวลามีสินค้าหลายแบรนด์ดังจากสยามดิสคัฟเวอรี่ไม่ว่าจะเป็น Loft นะฮะ ODS Digital Lab Icon Craft Ecotopia แล้วก็เป็น Taste of สยามอันนี้บอกอิ่มอร่อยแบบ Delivery จากร้านอาหารยอดนิยมในสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่สะดวกฮะสั่งได้บนแพลตฟอร์ม Robinhood เลยนะครับมีโปรให้ด้วยถ้าสั่งครบ500ก็ใช้โค้ดลดค่าอาหารสูงสุด200 บาทอันนี้คือถ้าเกิดอาหารเนี่ยถึง31 สิงหาคมนี้ก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถเลือกใช้บริการช็อปออนไลน์สุดพิเศษที่
อืม
ONESIAM นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ที่ Facebook ONESIAM แล้วก็ Line @ONESIAM ฮะเข้าไปดูกันได้
อืมเห็นแล้วหิวอะ แต่ไม่ทันแล้ว
แบบนี้ไม่ตอนนี้เวลานี้อาจจะลำบากหน่อยนะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้สั่งได้ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ามาติดตามเรื่องที่ใครเห็นภาพแล้วเนี่ยคือใจสลาย
ฮะ
ย่าแท้ๆถึงขั้นที่เอาไม้ท่อนใหญ่ๆนะคะมาตีหลานตัวเอง
ครับ
และเหตุผลในขี้ประติ๋วมากเลยคุณผู้ชมไม่อยากให้หลานเนี่ยไปเล่นกับเพื่อนบ้านในช่วงสถานการณ์โควิดแต่น้องเจ็บนะคะเดี๋ยวกลับมาตามเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ
50 ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า 85% และรับส่วนลดทันที 100 บาท เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ 2,000 บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น